เยอะเหมือนกันเพราะว่าบางคนมา
ผู้โชคดีคนต่อไปคุณพัสกรค่ะ คุณพัสกรอยู่ไหมคะชูมือสูงๆค่ะ ให้เวลา3 นาที3 2 1ถ่ายรูปนิดหน่อยนะแกฉันก็ตก
เล่นกล้องเล่นกล้อง
ถ่าย
So I bring back the beat, and then everyone sings.
ถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายรูป
ครับจบกันไปแล้วนะครับกับรอบ Meet and Greet ของเรานะครับ ก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แฟนๆนะครับ ที่แฟนๆภาพยนตร์รักสุดท้ายป้ายหน้าครับว่า เป็นยังไงกันบ้างดูกี่รอบแล้วอะไรอย่างงี้ครับ มาคนแรกเลยดีกว่าครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนกค่ะ
ชื่อนกครับ เป็นไงบ้างครับกับภาพยนตร์ของเราดูกี่รอบแล้วเอ่ย
วันนี้ดู รอบนี้ดูไปรอบที่สองแล้วค่ะ
รอบที่2แล้วเป็นไงบ้างครับ มีความประทับใจอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
ก็ตอนแรกที่ดู teaser เนี่ยคือไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้เพราะแบบพอแบบมาดูแล้วก็สนุกกว่าที่คิดแล้วก็แบบมันเป็นหนังรักที่แบบเป็นหนังรักจริงๆอ่ะ มันได้ feel แบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย เข้าถึงอารมณ์จริงๆค่ะ
ครับผมครับก็ยังไงขอบคุณมากนะครับที่มาร่วม Meet and Greet กันในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับมาคนต่อไปกันเลยดีกว่า คนต่อไปคนต่อไป มาคนนี้เลยคนนี้เลย สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อท็อปจ้า
ท็อปครับพี่ท็อปก็เป็นไงบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้วันนี้ดูกี่รอบแล้วครับจากที่แล้วมา
วันนี้เป็นรอบที่สาม
เป็นรอบที่3ได้ข่าวว่ายังร้องไห้เหมือนเดิมจริงป่ะครับ
นี่ไงสดๆเลย
แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์รักสุดท้ายป้ายหน้าบ้างครับ
อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับเป็นหนังที่แบบว่าคือมีครบทุกรสชาติจริงๆเชื่อไหมว่าหนังเราเรื่องเนี้ยมีหนังผีอยู่ในนั้นด้วยนะจริงๆนะ อยากให้มาดูกันเยอะๆมีครบรสจริงๆ
เอฟเฟกต์ตกใจจริงๆนะ Meet and Greet ครั้งนี้ดีกว่าครับได้รางวัลกับพี่รถเมย์เลยสดๆเลยนะครับครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อเจนค่ะ เชลินค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับกับภาพยนตร์รอบสุดท้ายวันนี้โอ้โห ไม่ใช่รอบสุดท้ายของพวกเราใช่ไหม วันนี้ก็มา Meet and Greet ครับรู้สึกไงบ้างที่ได้ของรางวัลครับ
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้จากพี่เพ็ชรค่ะ
ได้จากพี่เพ็ชรใช่ไหมครับแล้วดูภาพยนตร์กันมากี่รอบแล้วครับ
สองรอบค่ะ สองรอบค่ะ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอ้าวทีละคนทีละคนคนนี้ก่อน
สนุกมากค่ะ ชอบพี่เจิ้นที่ใส่เสื้อไดโนเสาร์ค่ะ
เอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก แล้วอ่ะ
สนุกค่ะ ซึ้งด้วย
ซึ้งด้วย อยากดูอีกไหมครับ
อยากดูอีกค่ะ อยากนั่งข้างข้างพี่อ่ะ
โอ้ย <laughs> ดูผมบังคับ ถามแล้วบังคับตอบยังไม่รู้อยากดูอีกโอเคอ่ะคนนี้ครับ
ก็สนุกค่ะสำหรับคนที่แบบว่าอยู่ในวัยที่แบบกำลังแอบรักคนมีอายุมากกว่า ก็ควรจะมาดูค่ะเขาจะได้เข้าใจว่าถึงมันจะอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความหวังหรือเราพยายามเราก็สามารถอาจจะเป็นไปได้และสมหวังในความรักก็ได้ค่ะ
โหคนนี้เหตุผลเยอะมากเลยนะครับ ยังไงขอบคุณนะครับที่มาร่วม Meet and Greet ในวันนี้นะครับ ก็ ถ้า ดีหรือว่า ชอบกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไงบอกต่อได้นะครับ ฝากแชร์ฝากโพสต์ใน Facebook หรือว่า ฝากบอกต่อด้วยนะครับ กับภาพยนตร์ของเรา <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ มา ผมมาสัมภาษณ์พี่คนนี้บ้างดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้มาดูภาพยนตร์รักสุดท้ายป้ายหน้ารอบ Meet and Greet ชื่อคุณอะไรครับ
ฮาลีอะค่ะ
ฮารีโอ้โห เป็นไงบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ชอบไหมครับ
สนุกดีอะค่ะ ก็ชอบอะค่ะ ก็มีซึ้งมีตลกก็รวมๆกันน้องๆนักแสดงใหม่ๆ ก็แสดงได้เก่งอะ
โหขอบคุณครับ แล้วชมรอบที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
สอง
รอบที่สองแล้วยังไงฝากเชิญชวนหน่อยครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ลองเชิญชวนคนที่กำลังยังไม่ดูกับภาพยนตร์รักสุดท้ายป้ายหน้านะ
ค่ะก็สำหรับคนที่ยังไม่ดูก็ให้โอกาสน้องๆใหม่ๆนักแสดงหลายๆท่านนะที่ยังเป็นนักแสดงใหม่ๆ แล้วก็ยังมีน้องรถเมย์ค่ะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยอะค่ะรักสุดท้ายป้ายหน้าค่ะ
ครับขอบคุณ